ຍ້ອນหยัง
เพราะว่าถ้าว่าเรียนจบไปแล้วเนาะ เราก็สามารถเฮ็ดธุรกิจของตัวเอง
ความใฝ่ฝันเราในอนาคตนี่เราอยากเฮ็ดหยัง
ห้อง
เฮ็ดธุรกิจ
เกี่ยวกับหยัง
เกี่ยวกับขนส่งก็ได้
อืม ขนส่งสินค้า
มีเป้าหมายที่จะเฮ็ดธุรกิจ
อือฮึ
เอาบทเรียนที่เรียนมา มาปรับ ปรับใช้
อือฮึ
ให้เข้ากับ อ่า ยุคสมัย แล้วก็ให้มันนั้นพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน
เออ อ๋อ
คันดัง ๆ ที่เรารู้ก็น่าจะแม่น ม.กรุงเทพ
ม.กรุงเทพ
โดย
เออ เจ้าอยากไป ม.กรุงเทพพู้นเลยบ่
โดย <laughs> คัน คันได้ไป <laughs> โดย
<laughs> อนาคตเนาะ เว้าบ่ได้เนาะโอเค ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจ
สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง สำหรับวันนี้กูเองก็มีคำถามที่จะมาร่วมถามกับบรรดานักเรียนนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนาะว่าเขาเจ้ามีความคิดจั่งใดกันเนาะว่าเวลาที่เรียนจบในชั้นปริญญาตรีแล้วมีโอกาสที่จะไปเรียนต่อ เขาเจ้าจะเลือกไปเรียนอยู่ที่ประเทศใดเนาะ บ่ว่าจะเป็น หนึ่ง ประเทศจีน สอง รองมาก็คือเวียดนาม สามก็คือประเทศไทยนั่นเองเนาะ พวกเราจะไปรับฟังว่าบรรดานักเรียนนักศึกษาอยู่นี้เนาะจบมาแล้วจะไปเรียนอยู่มหาวิทยาลัยของประเทศใดนั่นเอง สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปกูเนาะก็อย่าลืมกันละกันที่จะกดกระดิ่งเนาะหรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนอ่าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆอยู่ที่ช่องบ่าวเมืองหลวงนั่นเองเนาะเอาล่ะตอนนี้พวกเราไปรับฟังอ่าความคิดเห็นของบรรดานักเรียนนักศึกษาพร้อมๆกันเลยเนาะไปสบายดี
โดย สบายดี
โดยแนะนำตัวก่อนเนาะอันนี้ชื่อหยัง
ชื่อเทพธิดา ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง อันนี้ชื่อว่า
โดยสบายดี น้องชื่อว่าสุนิรันดร์
โอเคเนาะ
โดย
มีคำถามให้ทั้งสองคนได้ได้ตอบเนาะ คำถามก็คือว่า อ่า คันหากว่ามีโอกาสไปเรียนต่อ ไปเรียนต่อจะมีประเทศจีน เวียดนาม กับประเทศไทย คิดว่าอยากมีโอกาสไปเรียนนี่อยากไปเรียนประเทศใด อ่า สุนิดาก่อน
อ่า ประเทศจีน
ประเทศจีน ญ้อนหยัง
เพราะว่าถ้าว่าเรียนจบไปแล้วเนาะ เราก็สามารถเฮ็ดธุรกิจของตัวเอง หรือว่า เช่นเดี๋ยวนี้เนาะ ทางรถไฟ
โดย
เอ่อ กำลังพัฒนา เราจบจากหั้นเราก็ไปทางรถไฟร้อยเลย
อืมอืมแล้วก็เห็นไปเรียนอ่าสายภาษาแล้วก็อาจจะไป
เรียนจบจีนมา แม่น แม่น
ต่อ ไปเฮ็ดอยู่นำรถไฟลาวจีนเลย
แม่น
อ่า เป็น เป็นความฝันของเราแม่นบ่อ่าแล้วนอกนอกจากนั้นเดะ
แม่น ความฝันของเราเอง นอกจากนั้นก็อยากเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว
อืม อือฮึ โอเค เราเดะ
อ่า น้องเองก็ไปเรียนต่อจีนนั่นแหละเนาะ ไปเรียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเขาเจ้าอยู่
อือฮึ
อยู่จีนพู้น
อือฮึ
ให้ได้หลากหลายแล้วก็มากลับมาประเทศมาพัฒนาประเทศ โดย
อ่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งเราอยากเฮ็ดก็สมมุติจบภาษาจีนเนี่ยเราอยากเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง
มา อ่า อยู่โครงการ
เป็นโครงการ
โดยโครงการที่อยู่ลาว เดี๋ยวนี้จีนเข้ามาลงทุนอยู่ลาวหลาย
อ๋อ เป็นโครงการอิหยังก็ได้ซะเนาะอ่าแต่ว่าที่เป็นสายเกี่ยวกับภาษาจีนเนาะ
โดย โดยโดย แม่น แม่น
โอเคก็ขอบใจหลายเด้อขอบใจ
โอเคขอบใจ
<laughs> ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นต้นช่วง อ่า บ่ายๆเนาะ ช่วงตอนเที่ยง หลังจากที่หลายๆคนก็เริ่มมีการลงห้องเรียนกันมาแล้วล่ะทุกคนเนาะ ซึ่งบรรยากาศปัจจุบันอยู่ที่มหาลัยของเรานี่ก็ถือว่าอากาศณตอนนี้ก็เริ่มหนาวเย็นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้กูจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่านักศึกษาแต่ละคณะแต่ละสาขาเนาะเขาเจ้าอ่าต้องการอยากจะไปศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศใดนั่นเองนะทุกคนเนาะ อ่าเราเห็นเป้าหมายมาทางหน้าแล้วเนาะมาอีกตึงสองสามคนเนาะสบายดีทักทายสบายดี <laughs> อยากถามมีคำถามก็คือว่าคันสมมุติว่าเราจบไปเนาะเรามีโอกาสที่จะไปเรียนต่อ
โดย
มีอยู่สามประเทศให้เลือกเนาะมหาลัยสามประเทศบ่ว่าจะเป็นหนึ่งประเทศจีนสองเวียดนามสามประเทศไทย คิดว่าอยากไปเรียนต่ออยู่ประเทศใด
อยากไปเรียนประเทศจีน
ประเทศจีน
โดย
อ่ะย้อนย้อนหยังจึงอยากไปเรียน
ญ้อนว่าสาขาที่เรียนจะเป็นสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ
อือฮึ
มันเกี่ยวกับภาคธุรกิจแล้วก็เห็น
อืม
อั่น จุด เห็นว่าจุดประเทศจีนนี่มันจะมีจุดเด่นทางด้านธุรกิจ เพราะว่าเขาเจ้า
อืม
อ่า มีความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ทุกอย่างเลย เกี่ยวกับการเฮ็ดธุรกิจนะสร้างเสริมสร้างธุรกิจนี่เขาเจ้าจะโดดเด่นเรื่องนี้
อืม อืม เอ่อคันสมมุติว่าเราจบมานี่เราวางแผนไว้ว่าเราสิเฮ็ดหยังในอนาคตต่อหน้า
โอเค คันจบมาจากจีนก็คือ หรือว่าจบจากนี้หรือจบจากจีนก็คือ มีเป้าหมายที่จะเฮ็ดธุรกิจ
อือฮึ
เอาบทเรียนที่เรียนมา อ่า มาปรับ ปรับใช้
อือฮึ
ให้เข้ากับ อ่า ยุคสมัย แล้วก็ให้มันนั้นพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน
เออ อ๋อ โอเคโดยขอบใจหลายเด้อ
แม่น โดย โดย เข้าใจ
โดยอ่าแนะนำตัวหน่อยสิว่าได้
สบายดี อั่น ชื่อซาลินดา
โอเคหากว่าเราจบอยู่มหาลัยเราไปแล้วเนาะมีโอกาสที่จะไปเรียนต่ออย่ามานิดนึงก็ได้ <laughs> มันจะไกลโพด
กล้องไว้อีโจนะ
เออว่ามันอยู่จอแต่มันเป็นมุมวายนี่คันมีโอกาสไปเรียนต่อเนาะอยู่ในสามประเทศที่จะถามต่อไปนี้ก็คือจะมีจีน
อ๋อ
มีเวียดนาม แล้วก็มีประเทศไทยเนี่ยเราอยากไปเรียนอยู่ประเทศใด
คันสำหรับน้องอยาก อั่น ไปเรียนประเทศไทย เพราะแบบมันอยู่มอบ้านเราแด่ซี้นะ แล้วแบบภาษาแม่นหยังเอ่ยก็น่าจะสื่อสารกันได้ดี
อืมคันถ้าไปเรียนต่อภาษาไทยเอออยู่ทางประเทศไทยนี่เราไปเรียนอยู่ในตัวสาขาใดต่อแต่ว่าตัวนี้
น่าจะ อั่น คล้ายคล้ายกัน น่าจะไปเรียน
อืม
อั่น การตลาด
อืมอืมๆโอเค
ประมาณ
แล้วก็เวลาจบมานี่เราคิดว่าสิเฮ็ดหยังสานต่อตัวเราเรียน
คันจบมา คันยังบ่คิด แต่คันถ้าหั้นเดี๋ยวนี้ก็น่าจะ อั่น สืบ อั่น เวียก อั่น ธุรกิจอยู่บ้านขายเครื่อง
อืม แล้วคันถ้าคือไปเรียนต่อนี่มหาวิทยาลัยอยู่ทางฝั่งไทยนี่รู้จักมหาวิทยาลัยหยังแด่
อ๋อ คันดังดังที่เรารู้ก็น่าจะแม่น ม.กรุงเทพ
ม.กรุงเทพเออใจอยากไปม.กรุงเทพพู้นเลยบ่
โดย โดย <laughs> คัน คันได้ไป
<laughs> อนาคตเนาะว่าบ่ได้เนาะโอเคขอบใจหลายเด้อเอาแล้วก็ที่ผ่านไปในเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งในความคิดเนาะของบรรดานักศึกษาอยู่ที่มหาลัยแห่งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็อ่าซึ่งบางคนก็เรียนอยากไปเรียนต่อในสายอ่าสาขาที่ตัวเองเรียนต่อเนาะเช่นว่าไปเรียนทางประเทศจีน
<laughs> โดย ขอบใจ
บางคนก็อยากไปเรียนในทางประเทศไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ญ้อนการเว้าจาอ่าสื่อสารต่างๆก็เข้ากันอ่าเข้าใจกันง่ายซี้ซะเนาะอ่ะเดี๋ยวพวกเราไปเบิ่งต่อไปเนาะว่าจะมีผู้ใด
เราบ่สึกมี
โอเคอยากถามว่า
ไปของติดตามเอา
คันถ้าสมมุติเนาะเรา
คือทิพย์จะนะ
เรียนจบอยู่นี่ไปแล้วมีโอกาสที่ไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศเนาะมีโดยมีสามประเทศให้เลือกเนาะจะมีไทยมีจีนมีเวียดนาม คิดว่ามีโอกาสไปนี่อยากไปเรียนประเทศใดแล้วก็ญ้อนหยัง
อ๋อ คันว่าน้องมีโอกาสไปน้องอยากไปประเทศจีน แบบว่าคันสมมุติว่าเราไป เราสามารถเอาภา ได้ภาษาเขาเจ้า เราสามารถเอามาต่อยอดอยู่ในประเทศลาวได้
อืม แล้วอ่าคันสมมุติว่าเราเห็นไปเรียนต่ออยู่จีนแล้วคันสมมุติว่าเราเราจบมานี่ความใฝ่ฝันเราในอนาคตนี่เราอยากเฮ็ดหยัง
เฮ็ดธุรกิจ
เกี่ยวกับหยัง
เกี่ยวกับขนส่งก็ได้
อืมขนส่งสินค้า
โดยแม่นแหละระหว่างประเทศ
ระหว่างประเทศอ่าขนส่งรถขนส่ง <laughs> ต่าง
โดย
เออโอเคเข้าใจเลยเข้าใจจะถามในทองว่าคันสมมุติว่าเราเรียนจบจากมหาวิทยาลัยนี้ไปแล้วเนาะถ้าว่ามีโอกาสที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ มีอยู่สามประเทศให้เลือก จะมีจีน เวียดนาม ไทย คิดว่าอยากไปเรียนประเทศใด
อยากไปเรียนประเทศจีน
อืมย้อนหยัง
เพราะว่าประเทศจีนแบบการศึกษาหั้นทันสมัยกว่าประเทศอื่น
อือฮึแล้วยังมีหยังตื่มบ่
แล้วก็จบมาแล้วก็สามารถรองรับเวียกได้เพราะว่าประเทศลาวได้เซ็นสัญญากับประเทศจีนแล้วมันจะมีเวียกหลาย
อ๋อ เป็นต้นคือหยังแด่
ก็คือแบบเฮ็ดเวียกอยู่ในบริษัทบ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้จีนมาแบบเฮ็ดบริษัทอยู่ในประเทศลาวหลาย
อ่าเวียกโครงการหรือหยังต่างๆเนาะ
โดย
โอเคขอบใจเด้อ
โดยขอบใจ
สบายดี
อ่าสบายดี
เอ่อมีชื่อว่าได้น่ะ
อ่าข้าพเจ้าเองมีชื่อว่าท้าวบิ๊กสมศักดิ์เนาะ
บิ๊กสมศักดิ์โอเคอยากถามบิ๊กว่าบิ๊กคันสมมุติว่าบิ๊กเรียนจบอยู่ในมหาลัยแล้วมีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศนี่มีสามประเทศให้เลือกก็คือหนึ่งจีน เวียดนาม ไทยคิดว่าอยากจะไปนี่อยากไปประเทศใด
อ่าอยากไปที่สุดก็คือประเทศจีนเนาะเพราะว่าเป็นประเทศที่แบบทันสมัยแล้วก็เรื่องการศึกษาเนี่ยก็แบบทันสมัยกว่าลาวหลายเพราะว่า
อืม
และถ้าสมมุติว่าเราจบจากจีนมาส่วนหลายได้ภาษาจีนถ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวน่าจะได้เฮ็ดเวียกดีเพราะว่าคนจีนมาลงทุนอยู่ลาวหลายบริษัทลาวหลาย
มีโอกาสที่จะเฮ็ดเวียกร่วมกับทางจีนได้หลายขึ้น
แม่นๆๆ
ก็ถือว่าทั้งหมดนั้นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นเนาะของบรรดานักเรียนนักศึกษาเนาะอยู่ที่ประเทศลาวเนาะที่อ่ามีความคิดว่าเวลาจบไปแล้วจะไปเรียนอยู่ต่อประเทศใดเนาะซึ่งว่าในห้างเสียงส่วนใหญ่เนาะก็จะมีแนวโน้มไปทางประเทศจีนหลายเนาะเนื่องจากว่าคือเรารู้เนาะอยู่ที่ประเทศลาวปัจจุบันนี้ก็ถือว่าอ่าส่วนหนึ่งก็มีนักลงทุนจากทางสปปจีนเนาะมาลงทุนอยู่ที่อ่าประเทศลาวถือว่าหลายอยู่พอสมควรฉะนั้นก็อาจจะเป็นอ่าทางเลือกหนึ่งที่เฮ็ดให้หลายๆคนเนาะนิยมไปเรียนที่ประเทศจีน เพื่อว่าจะได้ซึมซับและก็เรียนรู้ภาษาจีนเพื่ออ่านำมาต่อยอดเนาะในการประกอบอาชีพอยู่ที่อันประเทศลาวอ่าของพวกเรานั่นเองเนาะก็คือเราเห็นเนาะก็มีหลายๆโครงการเนาะของจีนที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่สปปลาว และสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปกดตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยเนาะขอขอบใจอ่าสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมแล้วนะกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะสบายดี สวัสดีครับ